สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการขอบสนามถามมาโลดนะครับเป็น
โลก
EP 0 จะเป็นรายการที่ยกคอมเมนต์คำถามความสงสัยของแฟนๆขอบสนามไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟุตบอลเรื่องพวกเราสองคนเรื่องอะไรก็ตามจีปาถะได้หมดเลยคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปก็ได้ที่แฟนเพจขอบสนามก็ได้
แฮชแท็กขอบสนามถามมาโลด
สมมุติว่าสงสัยว่าแบบพี่แอนมีแฟนหรือยังอะไรแบบนี้ถ้าน่าสนใจคำถามใครน่าสนใจนะครับเราตอบในรายการให้
ไอ้ยา วันนี้เนี่ยน้องแอนก็เตรียมคำถามมาด้วยถามมากันเยอะมาก
ใช่ ดูจากคอมเมนต์ใน YouTube เนี่ยมีมากมายมีอันนึงเนี่ยน่าสนใจมากจากคุณกาโต้ถามในคลิป
ค่ะ
top 10 ดิวยอดแย่แกถามมาว่าดิวแปลว่าอะไรพี่
<laughs> เดี๋ยวยอดแย่ มีคนมาตอบด้วยนะคะ
เป็นคอมเมนต์ที่น่ารักมากนั่นก็คือดิวมันเป็นคำเพี้ยนจากคำว่าเดี๋ยวนะฮะพอเห็นปุ๊บเนี่ยผมนี่ยืนขึ้นเลย <laughs> ยืนเป็นนักคอมเลยไม่ได้แปลว่าเดี๋ยว DEAL หมายความว่าตกลงซื้อขายเฮ้ยวันนี้เราไปเที่ยวกันแกเลี้ยงข้าวฉันดิวว่าดิวอย่างนี้โอเคเป็นต้นไม่ใช่คำว่าเดี๋ยวเป็นคำถามที่น่ารักดีจริงๆ
ดิว โอเค ยังมีคำถามอื่นอีกคุณนุกเกอร์ 4PM นะคะเขาถามว่า channel ของแท้ใช่ปะ
โอ้โห นี่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ channel ขอบสนาม Official เปิดอย่างเป็นทางการแล้ว วิธีสังเกตง่ายนิดเดียวโปรไฟล์ต้องเป็นรูปสีแดงๆแบบนี้
นี่
นะ
คุณออมสินกินแกลบ
จะถามมาว่าขอบสนามเนี่ยตกลงลงคลิปยังไงบ้างครับพี่ที่เป็นเรื่องที่เท้าไม่เคยมีโอกาสมานั่งพูดจะอธิบายตรงนี้เลยละกันว่าจริงๆแล้วขอบสนามมีรูปแบบการลงวิดีโอที่ชัดเจนทุกๆ
ค่ะ
11 โมงของทุกวันก็จะมีขอบสนาม Top 10 ครับเป็นเวลา 11 โมงตรงจากนั้นเนี่ยตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปยันไปถึง 4 ทุ่มก็จะมีข่าวฟุตบอลทุกๆต้นชั่วโมงแต่ละชั่วโมงเนี่ยก็จะมีภาพสถิติอะไรต่างๆให้ท่าน่ฟังแบบครบถ้วนกระบวนความอยู่ในเพจเดียวคอนเทนต์ของขอบสนามมีวันละเป็น
อืม ค่ะ นี นี่
20 อันบางครั้งเนี่ยมันไม่ขึ้นไปหน้า Facebook ท่านถ้าเราไม่ได้กด
อืม
notification เนี่ยอยากดูจริงๆเนี่ยง่ายๆเลยนะครับช่อง search เนี่ยเข้าขอบสนามมา 11 โมงของทุกวันมี
ค่ะ
Top 10 ให้ท่านดูอย่างแน่นอนเป็นการบอกกล่าวอย่างเป็นทางการนะแล้วกันนะครับขอบคุณมากที่ติดตามเลยดีมากที่ถามคำถามเข้ามาจะได้เป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวเลย
ใช่ ใช่ ขอบสนามใน YouTube อย่างเงี้ยแตกต่างจากขอบสนามใน Facebook ยังไงอะคะ
Official Channel ใน YouTube เนี่ยเราตั้งใจจะให้เป็น Community ช่องรายการวาไรตี้กีฬาซึ่งในแต่ละสัปดาห์ต่อไปนี้เนี่ยจะมีรายการใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกมีคนในวงการกีฬามานั่งคุยกันในรูปแบบที่มันไม่เหมือนในทีวีภาษาอาจจะแบบว่าดิบๆนิดนึงนะฮะกด
อื ม ว้าว
Subscribe ไว้ก่อนเลยอ่ะคอมเมนต์หนึ่งนี่น่ารักมากเลยก็มาบอกความในใจซึ่งเป็นความในใจที่น่าจะอัดอั้นผ่านปลายมือเข้ามาลงนิ้วใจความว่าพี่แอนหน้าเย็บมาก
โอ้ อะไรนะคะ
พี่แอนหน้าเย็บมาก
หน้าเย็บ
มากผมบอกตรงนี้เลยว่าน้องแอนไม่ใช่ผ้าดังนั้นมันเย็บกันไม่ได้
หนูไม่ใช่ผ้า
แล้วก็อย่าลืมนะครับถามคำถามของท่านมาแฮชแท็ก
ขอบสนามถามมาโล
พบกับเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสับตะไคร้ก่อนคุณจะถามอะไรมาเราจะมาฝอยกันวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ